สอนวิธีตั้งค่าแบบโหมด Repeating เดี๋ยวจะบอกแบบละเอียดเลยไปดูกันเลยครับ อันดับแรกเข้าไปที่การตั้งค่าเข้าไปตรง Wi-Fi ครับ แล้วก็ไปเลือกการเชื่อมต่อชื่อ Wi-Fi Tenda จากนั้นหน้าจอโทรศัพท์จะเด้งมาแบบนี้ครับ ให้กดเลือกไปที่ Dynamic IP ครับ และเลื่อนขึ้นมาครับ ให้มาเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi ครับ หรือเราจะไม่เปลี่ยนก็ได้ แต่ผมแนะนำให้เปลี่ยนครับ สามารถตั้งชื่อเป็นชื่อตัวเองก็ได้ หรือจะชื่อใครก็ได้ เอาที่แบบว่าจำง่ายๆเลยนะครับ จากนั้นให้ใส่รหัส password ครับ ตัวนี้จะอยู่ตรงใต้ฐานเครื่องของตัวเราเตอร์นะ เราคีย์ใส่ลงไปได้เลย ขอแนะนำนะครับ ก่อนที่จะกดโอเค แนะนำให้ตรวจสอบตัวเลข password ก่อนว่าถูกต้องและตรงหรือเปล่า เมื่อใส่ password ครบแล้วก็กดโอเคลงไปเลยครับ หน้าจอจะเด้งมาแบบนี้ อันนี้คือเราเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้วนะ จากนั้นให้กด back กลับไปให้สุดเลยครับ ออกไปให้หมดเลยแล้วเราเข้าไปที่การตั้งค่า แล้วก็เข้ามาตรง Wi-Fi ใหม่อีกรอบ เข้าไปกดเชื่อมต่อ Wi-Fi ชื่อที่เราได้ตั้งชื่อใหม่เมื่อสักครู่นี้นะครับ อันนี้คือผมตั้งเป็นชื่อผมเองนะครับ และจากนั้นครับให้เราใส่รหัส password เหมือนเดิมครับ รหัสจะอยู่ใต้ฐานเครื่องครับ ใส่ให้ครบแล้วก็ใส่ให้ตรง ก่อนกดบันทึกหรือเชื่อมต่อครับ ให้ตรวจสอบให้ละเอียดหนึ่งครั้ง ค่อยทำการยืนยันการเชื่อมต่อนะครับ เมื่อใส่รหัสผ่านครบแล้วนะครับ ให้กดบันทึกหรือเชื่อมต่อได้เลย หลังจากเชื่อมต่อแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Google Chrome นะครับ แล้วก็เข้าไปพิมพ์ค้นหานะครับ พิมพ์เข้าไปเลยครับว่า tendawifi.com ครับ และโทรศัพท์ที่ตั้งค่าใช้งานอยู่ตอนนี้ครับ เป็นโทรศัพท์มือถือ Oppo เป็นระบบ Android ครับ เมื่อใส่ครบแล้วให้พิมพ์ค้นหาเข้าไปได้เลยครับ หน้าจอจะเด้งมาแบบนี้ แล้วกดไปที่ขีด 3 ขีดครับ เลือกคำว่า Internet Setting ครับ พอมาถึงหน้านี้จะมีโหมดให้เลือกเชื่อมต่อถึง 4 โหมด แต่เราจะเลือกโหมดเชื่อมต่อแบบ repeater จากนั้นให้มาเลือกเครือข่ายครับ ผมเลือกเป็นสัญญาณ 5G แล้วก็ใส่รหัสผ่าน Wi-Fi ของเราเตอร์ตัวหลักที่อยู่ในบ้านเราครับ ใส่ครบแล้วกด Connect ได้เลย หลังจากที่กด Connect แล้วนะครับ ตัวหน้าจอแสดงผลจะขึ้นว่า Reboot แบบนี้อย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ ปล่อยให้ตัวเครื่องเราเตอร์ Wi-Fi ได้ทำการ reboot ให้ครบจนถึง 100% เต็ม จากนั้นหน้าจอจะเด้งมาแบบนี้ให้เรากด back กลับไปให้สุดเลย แล้วเข้าไปที่การตั้งค่าโทรศัพท์มือถืออีกครั้ง เข้าไปที่ Wi-Fi แล้วเข้าไปเลือกการเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ปล่อยออกมาจากตัวเราเตอร์ Wi-Fi Tenda หลังจากกดเชื่อมต่อแล้วเรามา test speed ความเร็วของเน็ตกันครับ ถือว่าเร็วแรงใช้ได้ ถ้าใครสนใจครับเราเตอร์ Wi-Fi Tenda ตัวนี้นะ AC1200 พิกัดอยู่ตรงตะกร้าเหลืองมุมซ้าย สามารถกดสั่งไปใช้งานกันที่บ้านได้เลยครับ